กรสาวชาวเชียงใหม่ครับนำเศษวัสดุที่เหลือใช้จากการทำนา แล้วก็แก๊สชีวภาพจากฟาร์มเลี้ยงสุกรครับมาทำเป็นแปลงเพาะเห็ดสร้างรายได้เสริมเดือนละ สามหมื่น บาทไปติดตามกันครับ
พื้นที่ว่างข้างฟาร์มเลี้ยงสุกรเพียงไม่กี่ตารางเมตร ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นที่เพาะเห็ดขนาดย่อมของวรนุชเกษตรกรวัย สี่สิบสาม ปีชาวอำเภอแม่วางเชียงใหม่ ที่ไม่รู้จักคำว่าหยุดนิ่งกับการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เห็ดที่เพาะไว้เป็นเห็ดโคนน้อย ซึ่งเพาะเลี้ยงง่าย ประกอบกับมีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอยู่แล้ว ทั้งก้อนฟางที่เหลือจากการทำนานำมาต้มผสมกับปุ๋ย ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้ต้มฟางได้จากก๊าซชีวภาพในฟาร์มสุกร จากนั้นจึงเริ่มเพาะเห็ด โดยนำก้อนเชื้อเห็ดบ่มในฟางอัดทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วยกขึ้นแปลง ใช้พลาสติกคลุม ราวหนึ่งสัปดาห์เห็ดโคนน้อยก็เริ่มออกดอก
เพราะว่าวัสดุหาง่ายแล้วก็ง่ายที่จะง่ายที่จะทำเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็ได้เงินเร็วคือเจ็ดวันก็ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อเห็ดโคนน้อยโตจนได้ขนาด จะเริ่มเก็บต่อเนื่องราวสองสัปดาห์ ก้อนฟางหนึ่งก้อนจะได้เห็ดน้ำหนักรวมเกือบหนึ่งกิโลกรัม ส่งขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท เริ่มเพาะเห็ดสองเดือน เก็บเห็ดขายได้วันละ หนึ่งพัน บาท หรือเดือนละ สามหมื่น บาท เป็นรายได้เสริมอย่างงาม
ที่บ้านเรานะคะที่เชียงใหม่เขาก็จะนิยมเห็ดโคนน้อยค่ะคือประกอบอาหารได้หลายชนิดนะคะตอนแรกพี่ลงทุนประมาณพันห้าค่ะลงทุนพันพันห้าแล้วพี่ทำไปทำมาก็ได้ประมาณห้าพันพี่คิดว่าเออรายได้นี่มันมันมันดีนะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทำน้อยอยู่ก็เอ๊ะก็ได้ห้าพันแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มขยายไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มหาตลาดค่ะ
ผลพลอยได้จากการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาใช้ นอกจากจะเห็นเป็นเม็ดเงินแล้ว เศษวัสดุที่เหลือจากการเพาะเห็ด ยังนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์ให้กับไม้ผลยืนต้นอีกหลายชนิด แทนการเผาทิ้ง นับเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ประภาพลอมศรี สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน